ข้าวปี 2020 นะครับ มาดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไร ก็เวลาเกี่ยวแล้วต้องตากให้แห้ง เอามาตากให้แห้งเพื่อข้าวมันจะได้มีกลิ่นหอมและไม่อับชื้น เวลาสีออกมาแล้วมันจะ มีคุณภาพที่ดีกว่า สุดยอดนะครับ
เรามาดูกันเด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่ น้องวุ่นน้องวุ่นทำอะไรอยู่ครับช่วยคุณพ่ออยู่เหรอครับเนี่ยคนเก่ง โอ้โหจะป่วนหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยดูสิ โอ้โหตากเหรอครับโอ้โห อันนี้คุณพ่ออ๋อลากข้าวไปไหนเนี่ยโอ้ตากยาวในแนวทางเลยอันนี้เป็นทางที่ไม่ได้ใช้งานนะครับมีสองฝั่ง